ทำไมนะทำไมถึงชอบคิดว่า ความลับที่คุณปิดเขาอยู่เขาไม่รู้ ทำไมนะเขาถึงไม่ทำอะไรคุณทำไมนะ ถึงเขารู้เขาทำทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรคุณ ทำให้คุณคิดว่า เขาไม่รู้จักความลับของคุณที่คุณปิดบังเข้ามาโดยตลอด ทำให้เขาคุณคิดว่า เขาไม่รู้จักสิ่งที่คุณทำลับหลังเขา ทำให้เขาคิดว่าสิ่งที่คุณทำตอนที่เขาหลับ เขาจะไม่รู้ ทำไมครับทำไมคิดแบบนั้น บางครั้งบางทีนะความลับที่คุณคิดว่าเขาไม่รู้ เขาอาจจะรู้ตั้งนานแล้วก็ได้ อ่า แล้วอะไรนะ หลายๆคนชอบบอกว่าถ้ารู้นะถ้าถ้าเขารู้นะเขาตบตีฉันไปนานแล้วเขาทำร้ายฉันมานานแล้ว นั่นแสดงว่าคุณไม่เคยรักใคร จริงๆสักที คุณไม่เคยรักคุณไม่เคยรักใครจริงๆสักทีที่คุณพูดอย่างนั้นออกมาได้ จงจำไว้อย่างหนึ่งนะ คนเรา หรือผู้ชายเนี่ย ถ้าเขารักใครจริงๆ ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นทำร้ายเขามากแค่ไหน ทำร้ายจิตใจเขามากแค่ไหนหลอกลวงเขามากแค่ไหนไม่ซื่อสัตย์กับเขาขนาดไหน ทำร้ายจิตใจเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาก็ทนได้ที่จะเขาก็จะทนเขาไม่ จะใช้คำว่าทนนะเขาไม่ทาง เขาไม่มีทางทำร้ายคุณหรอกเพราะเขารักคุณมากเขาไม่ตบตีคุณหรอก เขาไม่ทำร้ายร่างกายคุณหรอก เขาไม่ใช่กำลังกับคุณหรอกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำร้ายหัวใจตัวเองได้ เขาไม่สามารถที่จะทุบตีหัวใจตัวเองได้ ใช่บางครั้งอาจจะพูดไม่ดีบางครั้งก็จะ ทำกริยามารยาทไม่ดีในบางครั้งบางตอน แต่คุณเคยคิดไหมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาคบอยู่กับคุณ มีสักครั้งไหมที่เขาลงมือกับคุณ ทั้งที่แม่งเขารู้ว่าคุณทำอะไรไว้กับเขาบ้างเขายังไม่ลงมือกับคุณเลย ไม่ตบตีคุณด้วยซ้ำ ถ้าผู้ชายคนไหนหรือคนรักคนไหนที่ไม่เคยตบตีคุณถึงแม้ว่าคุณทำร้ายเขาขนาดไหนลับหลังเขาขนาดไหน อย่าคิดว่าเขาไม่รู้ความลับของคุณว่าคุณแอบทำอะไรลับหลังเขาเขารู้ แต่เขาไม่ทำคุณแค่นั้นเอง นะอย่าคิดว่าความลับอยู่ในโลกนี้ คนไม่ใช่ควาย จำไว้